ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GADGETuber ครับ วันนี้นะครับผมอยู่กับ Projector กันอีกเช่นเคยกับเจ้า Owlenz SD ห้าร้อย ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ unbox แกะกล่องให้ดูกันไปอย่างคร่าวๆกันแล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าสำหรับใครที่กำลังมองหา Projector ที่เป็นตัวเริ่มต้น ราคาย่อมเยาวนะครับ rate ราคาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่น่าจะคุ้มที่สุดในเวลานี้แล้วนะครับส่วนข้อดีข้อเสียของเจ้า Projector ตัวนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังอย่างหมดเปลือกเลย ไม่มีกักแน่นอนครับ อย่างแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่างานดีไซน์แล้วก็งานประกอบเนี่ยโดยรวมถือว่าทำได้โอเคนะครับ แต่ว่ามีจุดขัดใจอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็คือในส่วนของปุ่มกดที่อยู่ด้านบนของตัวเครื่อง รู้สึกว่ามันทำให้ความสวยเนี่ย drop ลงไปนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าในแง่ของการใช้งานเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ เผื่อว่าใครที่ลืมรีโมทหรือว่ารีโมทแบตหมด ก็จะยังสามารถใช้งานตัวเครื่องได้อยู่นั่นเองครับ และสำหรับใครที่จะเอา Projector ตัวนี้ไปใส่ไว้กับขาตั้งกล้อง ก็ต้องเสียใจด้วยนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีเกลียวให้ใช้กับขาตั้งกล้องนั่นเองนะครับ ก็คงจะต้องไปหาขาตั้งกล้องที่เป็นแบบแท่นวาง Projector หรืออาจจะต้องเอาไปแขวนเพดานแทนนะครับ ซึ่งเกลียวสำหรับติดตั้งขาแขวนเนี่ยจะถูกซ่อนอยู่ภายใต้ยางกันลื่นนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องของดีไซน์ก็จะมีประเด็นประมาณนี้ครับผมและถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในเรื่องของสเปคตัวเครื่องกันบ้างนะครับ Projector ตัวนี้นะครับมีความละเอียด Native Resolution อยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ รองรับ Input สูงสุดที่ สี่ เค ความสว่างที่ร้านเขาทดสอบมานะครับ ได้ค่าอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ANSI Lumens โดยประมาณนะครับ ก็ถือว่าสว่างเอาเรื่องพอสมควรนะครับกับราคานี้ และสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อครับ ก็ถือว่ามีมาให้อย่างครบครันเนาะ มี ยู เอส บี สอง ช่อง มี เอช ดี เอ็ม ไอ สอง ช่อง พอร์ต แลน มี เอ วี แล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า สำหรับต่อหูฟังนั่นเองครับ และสิ่งที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้เลยก็คือเรื่องของระบบปฏิบัติการ Android ที่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า Projector ในราคา สี่พัน บาทเนี่ยจะใส่ Android เก้าจุดศูนย์ มาให้ด้วยนะครับ ส่วน เอส โอ ซี นะครับเป็นตัวไหนไม่รู้นะ แต่ว่าจากคู่มือเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่ามันเป็น เอ่อ ซี พี ยู เอ อาร์ เอ็ม วี เจ็ด นะครับ จี พี ยู เป็น Mali สี่ห้าศูนย์ แรม หนึ่ง กิก รอม แปด กิก นะครับ ลงแอปพวก YouTube Netflix Disney Plus ผ่าน store ของตัวเครื่องได้เลยนะครับ แล้วก็รองรับ Miracast กับ AirPlay ครับ ในเรื่องของสเปคเนี่ยก็คงจะขอฝากประเด็นไว้เพียงเท่านี้นะครับ คือเอาจริงๆก็แอบหวั่นๆนิดนึงนะว่ามันจะรันไหวไหม ดูวิดีโอจะกระตุกไหมนะครับ เพราะว่า เอส โอ ซี เนี่ยค่อนข้างสเปคค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องใช้งานจริงไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า พอเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ก็จะพบกับโลโก้นกฮูกที่เป็นสัญลักษณ์ของแบรนด์ Owlenz นั่นเองครับ และนี่นะครับ ตัวเครื่องเขาเปิดเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามันเป็น Android Projector ที่เปิดเครื่องได้ไวมากๆ เปิดขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอกับ Launcher ที่มีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ใช้งานช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะมีงงๆอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าพอใช้ใช้ไปสักพักเนี่ยเดี๋ยวก็ชินแล้วนะครับ และสำหรับตัว Launcher นะครับ เขาก็จะแบ่งเมนูหลักออกเป็น หก เมนูนะครับ สามารถเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเพื่อไปยังเมนูต่างๆได้เลยนะครับ และเมื่อเรากดลูกศรขึ้นนะครับ ไปจนสุดเลยนะ มันก็จะเป็นการเรียกหน้าต่างสำหรับเลือก Input ที่เราต้องการจะรับชมได้เลยนะครับ และในส่วนของมุมขวาบนของหน้าจอนะครับ ก็จะเป็นแถบแสดงสถานะต่างๆเนาะ เช่นวันที่เวลาสถานะการเชื่อมต่อบลูทูธและ Wi-Fi นะครับ รวมถึงสภาพอากาศณปัจจุบันแสดงให้เราเห็นในส่วนนี้ด้วยนะครับ สำหรับเมนูแรกที่ผมจะพาไปดูกันก่อนเลยก็คือหน้า Home นั่นเองนะครับสำหรับหน้านี้นะครับ เขาก็จะมี shortcut ของแอปพลิเคชันที่คนส่วนใหญ่น่าจะได้ใช้งานบ่อยๆเนาะ เช่น YouTube Netflix Amazon Prime นะครับ แล้วก็จะมี Recent View นะครับ ที่จะเป็นคอนเทนต์ที่เราเพิ่งดูไป รวมถึง YouTube Trending Video นะครับ ก็จะถูกรวมเอาไว้ในหน้านี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ในส่วนนี้มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ก็คือเราจะไม่สามารถเอาแอปที่เราชอบเนี่ยมาสร้างเป็น shortcut ไว้ในหน้านี้ได้เลยนะครับ คือเขา fix มาแล้วนะครับ ว่ามันต้องเป็นแบบนี้ไม่สามารถ custom เพิ่มเติมได้ และสำหรับเมนูถัดมานะครับ เรามาดูกันในส่วนของ Search กันนะครับ หน้านี้นะครับ เราสามารถใช้ Search ได้ทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามัน Search ได้ทั้งแอปพลิเคชันใน Store นะครับ แล้วก็พวกวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถ Search ได้จากหน้านี้เลย และสำหรับในส่วนนี้นะครับ ก็จะมีข้อสังเกตอยู่ สาม ข้อหลักๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง เลยก็คือตัวคีย์บอร์ดนะครับที่ใช้พิมพ์เนี่ย มันอาจจะไม่ค่อยสะดวกสำหรับบางท่านนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่แป้นพิมพ์แบบปกติ และข้อที่สองนะครับก็คือตัว Search มันไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่นะครับ คือเวลาที่เรา Search แต่ว่าเราพิมพ์ไม่ครบเนี่ย มันจะ Search ไม่เจอ Result ที่เรากำลังจะหาเลยนะครับ คือถ้าอยากจะ Search ให้เจอเนี่ยต้องพิมพ์ให้ครบ แล้วก็พิมพ์ให้ถูกต้องเท่านั้นด้วยนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ผลจากการ Search ของมันเนี่ยมันไม่ค่อยตอบโจทย์ในการใช้งานเท่าไหร่เนาะ บางครั้งเนี่ยผลของการ Search มันก็ขึ้นแบบเป็นวิดีโอภาษาอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับ คือมันไม่ใช่คอนเทนต์ที่เราอยากดูแน่ๆ มันก็เลยไม่ค่อยตรงกับความต้องการสักเท่าไหร่ เอาเข้าจริงๆเนี่ยผมก็เลยแทบจะไม่ได้ใช้งานเมนูนี้เลยนะครับ และถัดมานะครับสำหรับเมนูแอปพลิเคชันเขาจะทำหน้าที่ สอง อย่างด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง เป็น App Store นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เขาจัดหมวดหมู่เอาไว้ให้ได้จากหน้านี้เลย แล้วก็ สอง เป็น App Drawer นะครับ ที่สามารถแสดงแอปทั้งหมดที่เราติดตั้งไว้ในเครื่อง ซึ่งเราสามารถจัดการลบแอปต่างๆ ได้จากหน้านี้เช่นเดียวกันครับและสำหรับส่วนนี้นะครับ ก็จะมีข้อสังเกตหลักๆ อยู่อย่างเดียวเลยก็คือเวลาที่เราต้องโหลดแอปพลิเคชันนะครับ มันจะมีแต่แอปที่เขาจัดเป็นกลุ่มเอาไว้ให้ คือหน้านี้จะไม่มีช่อง Search นะครับ คือถ้าอยากจะ Search นะครับ ก็ต้องไปใช้เมนู Search ที่ผมเพิ่งพูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้เท่านั้นนะครับ มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ ที่จะต้องคอยสลับหน้าไปสลับหน้ามาประมาณนี้นะครับ และในส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็น วิดีโอแล้วก็ Music นะครับ ซึ่งทั้ง สอง อันนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกันเลยนะ จะมีคอนเทนต์แนะนำอยู่บนตัวหน้าจอนะครับ เป็นพวก YouTube Trending เป็นอ่า Netflix Recommend อะไรพวกนี้นะครับ ก็เผื่อว่าใครที่คิดไม่ออกว่าจะดูอะไร ก็ลองมาเลือกจากหน้านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยนะครับสำหรับเมนู Setting ครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ เราก็จะเจอกับเมนูย่อย สอง อันนะครับ ก็คือแอปอัปเดตกับ Setting เนาะ ซึ่งแอปอัปเดตในที่นี้เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าที่จะคอยสรุปให้เรานะครับว่าแอปพลิเคชันในตัวเครื่องตัวไหนบ้างที่มันมีอัปเดตออกใหม่นะครับ ก็สามารถกดอัปเดตได้จากหน้านี้เลย ก็ถือว่าสะดวกทีเดียวครับ ส่วนตัว Setting นะครับ ก็จะเป็นการ Setting ตัวเครื่องทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่ Wi-Fi Bluetooth ภาษาเวลาการตั้งค่าภาพ ในเรื่องของ Keystone อะไรพวกนี้นะครับ รวมถึงอัปเดต Firmware Factory Reset ก็สามารถทำได้จากหน้านี้หมดเลย และที่สำคัญเลยเจ้าตัวนี้เนี่ยยังสามารถเลือกได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้ตัวเครื่องเนี่ยรันแอปพลิเคชันอะไรเวลาที่เปิดเครื่องขึ้นมาครับ เช่นถ้าเพื่อนๆลงแอปเอ่อ True ไอ ดี สมมุตินะครับ ก็สามารถตั้งให้มันรันแอป True ไอ ดี แบบ auto เวลาที่เปิดเครื่องนะครับ มันก็จะสะดวกมากๆเนาะทำให้เราไม่ต้องไปกดเข้าแอปอะไรให้วุ่นวายนะครับ และในส่วนของ Wi-Fi นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยจะรองรับเฉพาะ Wi-Fi สองจุดสี่ จี ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ใช้งานได้ลื่นไหลนะ เวลาดูคลิปบน YouTube หรืออะไรพวกนี้นะครับ จริงๆ Wi-Fi สองจุดสี่ จี ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับ ถือว่าสอบผ่านเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะต่อลำโพง soundbar หรืออุปกรณ์อื่นๆนะ เช่นเมาส์บลูทูธคีย์บอร์ดบลูทูธอะไรพวกนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้จากเมนูบลูทูธได้เลยนะครับ
Oh, spoke too soon. Jane?
และสำหรับเรื่องของ delay เนี่ยก็ถือว่ามี delay ที่รู้สึกได้อยู่นะ ก็น่าจะเกือบวิหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจแต่คือรู้สึกว่ามัน delay เกินไปหน่อย เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเอาไปแบบต่อลำโพงบลูทูธอันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับในส่วนของการตั้งค่าการฉาย เราจะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะฉายแบบไหนจะเอาแบบกลับหัวภาพฉายไหม และเจ้าตัวนี้นะครับก็ยังสามารถตั้ง four point keystone กับ Zoom ได้นะครับ ในกรณีที่เราอาจจะต้องวาง Projector ในแนวแบบเฉียงจากหน้าจอนะครับไม่ได้ระนาบเนาะหรือว่าระยะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบอยู่ในระยะที่เหมาะสม ก็สามารถปรับซูมได้เพิ่มเติมนั่นเองนะครับส่วนตัว Picture Setting กับพวก Brightness Contrast Saturation นะครับมันจะไม่ได้อยู่ในหน้านี้นะครับเนื่องจากว่าค่าพวกนี้มันไม่สามารถปรับได้ถ้าเรายังอยู่ในโหมด Android นะครับแต่จะสามารถปรับได้ก็ต่อเมื่อเป็นภาพที่มาจากซอสภายนอกเท่านั้นนะครับโดยจะสามารถเข้าเมนู Picture Setting ได้เนี่ยโดยการกดปุ่ม Recent App นะครับขณะที่ใช้ซอสภายนอกอยู่ จริงๆก็แอบเสียดายนิดนึงนะครับ คือถ้ามันปรับ saturation ได้อีกสักนิดนึงตอนใช้ Android เนี่ย เวลาที่ดู YouTube ผ่าน Android ในตัวเครื่องนะครับ ภาพมันน่าจะสวยขึ้นเลยนะครับ และสำหรับเมนูต่างๆนะครับของตัวเครื่องก็จะมีประมาณนี้ ถัดมาเดี๋ยวเรามาลองใช้งานจริงกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับ YouTube นะครับ ใน store ของเครื่องนี้เนี่ยจะมีให้เลือกโหลดอยู่ สอง ตัวด้วยกันนะครับ คือตัวที่ชื่อ YouTube แบบธรรมดาเลย YouTube เฉยๆนะครับ กับ Smart YouTube ก็คือตัว YouTube ธรรมดานะครับ สามารถใช้ voice input ได้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถ sign in ได้ ส่วนไอตัว Smart YouTube นะครับ ใช้ voice search ไม่ได้ แต่ว่า log in ได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยจะใช้งานเป็น Smart YouTube เป็นหลัก เพราะว่าต้องการการ log in มากกว่านั่นเองนะครับ และสำหรับการเล่นวิดีโอความละเอียด Full เอช ดี บน YouTube นะครับ ถือว่าทำงานได้ดี ไม่กระตุกหรือ lag ให้กวนใจเลยนะครับ ก็ถึงแม้ว่าตัวสเปคของเขาเนี่ยจะไม่ได้โหดอะไรนะครับ แต่ถือว่าใช้งานได้ลื่นไหล แล้วก็เอาอยู่แบบสบายๆเลย และถัดมานะครับในส่วนของ Netflix คือมันไม่สามารถรองรับการดูที่ความละเอียดสูงได้อย่างแน่นอนนะครับ และอีกอย่างก็คือตัวแอปพลิเคชันตัวนี้มันก็เป็น Netflix สำหรับแท็บเล็ตด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราใช้รีโมทธรรมดาในการควบคุมเนี่ยจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับ แนะนำว่าต่อเป็นเมาส์ไร้สาย หรือว่า Air Mouse ที่ร้านแถมมาให้เนี่ยจะสะดวกกว่ามากๆ ส่วนความละเอียดที่แบบเป็น เอส ดี นะครับ ถ้าถามว่าดูได้ไหมก็ก็โอเคแหละ ดูแก้ขัดได้แต่มันก็ไม่ชัดอะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เน้นดู Netflix จริงๆนะครับ แนะนำว่าให้หาซื้อกล่อง Android Box มาต่อแยกต่างหากจะฟินกว่ามากๆครับ ถัดมานะครับในส่วนของการ cast หน้าจอในเครื่องเนี่ยเขาก็จะมีแอปสำหรับ cast หน้าจอเนี่ยที่เขาทางร้านลงมาให้นะครับ จะมี Cool Air Mirror นะครับใช้สำหรับเป็น AirPlay นะครับ แล้วก็มี Miracast นะครับที่ใช้กับ Android รวมถึงมี Air Screen มาให้ด้วยนะครับเออก็จะมีหลักๆ สาม แอปนะครับ ซึ่งจากที่ผมลองนะตัว Cool Air Mirror เนี่ย ถ้าใช้เป็น AirPlay อะไรเงี้ยใช้งานได้แบบไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ส่วนการสะท้อนหน้าจอหรือ Screen Mirroring นะครับจาก Android นะครับ ผมใช้เป็น Miracast นะครับ มีอาการ delay กระตุกเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ถือว่ายังใช้งานได้อยู่นะครับ ยังดูคลิปวิดีโอที่เป็นหนังพอรู้เรื่องนะครับ ไม่ได้แบบกระตุกยับอะไรมากนะครับ อาจจะมีอาการสะดุดเล็กน้อยนิดเดียวนะครับ รับได้สำหรับการ cast เนี่ยก็ไม่น่ามีประเด็นอะไรนะครับ ก็คือใช้งานได้ปกติเนาะ แล้วก็ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งาน Projector กับการต่ออุปกรณ์ภายนอกสำหรับวิดีโอตัวอย่างที่ผมเปิดอยู่ตอนนี้นะครับ ผมว่าสีสันที่เขาทำได้เนี่ยก็จะออกแนวปรับจอมือถือแบบ เอส อาร์ จี บี นะครับ ที่เน้นความเที่ยงตรงของสี เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของสีสันมันก็เลยจะไม่ได้แบบโดดเด่นแล้วก็จัดจ้านมากนักนะครับ แต่ภาพรวมก็ดูโอเคนะครับ สีก็ไม่ได้ดูตุ่นอะไรนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ แนะนำว่าให้ปรับ Picture Setting ในส่วนของ Saturation โดยบวกไปจากเดิมสัก สิบห้าถึงยี่สิบ ขีดประมาณนี้นะครับ มันก็จะทำให้สีสันเนี่ยดูสดใสแล้วก็โดดเด่นขึ้นมาประมาณหนึ่งเลย และในเรื่องของความสว่างตามที่ร้านเขาได้วัดเอาไว้นะครับ สามร้อยห้าสิบ ANSI Lumens เนี่ยมันจะสู้แสงได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดไฟดูไปพร้อมๆกันเลย ต้องบอกก่อนนะครับว่าขณะที่ผมฉายอยู่ตอนนี้น่าจะประมาณสัก ห้าสิบ นิ้วนะครับ พื้นหลังเป็นผนังสีขาวด้านนะครับ ส่วนจอข้างล่างของผมเนี่ยจะเป็นจอ ยี่สิบสี่ นิ้ว ก็ลองเปิดเทียบเทียบกันให้ดูนะครับว่าภาพที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสว่างพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าพอมันไม่ได้เน้นความสดใสของสีเนาะเวลาที่เรามองไปเนี่ยมันเลยอาจจะดูไม่ค่อยสู้แสงเท่าที่ควรนะครับ แต่กับราคา สี่พัน บาทเนี่ยได้เท่านี้เนี่ยผมว่าก็สุดยอดมากๆแล้วแหละครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดพวก test pattern เนาะเพื่อตรวจสอบคุณภาพการฉายดีกว่านะครับ จากที่ผมทดสอบมานะครับ ส่วนขอบขอบภาพเนี่ยจะมืดกว่าเนาะก็จากที่ตาผมเห็นณตอนนี้นะครับ ขอบภาพเนี่ยจะดูมืดกว่าแบบสังเกตได้พอสมควรนะครับ แล้วก็เวลาฉายภาพที่เป็นสีขาวล้วนพื้นหลังสีขาวล้วนนะครับ ขอบขอบเนี่ยมันจะมีความอมเหลืองนิดหน่อย แต่ว่าถ้าดูคอนเทนต์ทั่วๆไปเนี่ยก็จะดูไม่ออกนะครับว่ามันมีความอมเหลืองตรงขอบภาพ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นธรรมชาติของ แอล อี ดี Projector อยู่แล้วเนาะที่มันจะสว่างเฉพาะตรงกลางนะครับ ส่วนขอบขอบก็จะมืดกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ defect หรือเรื่องแปลกอะไรนะครับ ในส่วนนี้ก็อาจจะฝากไว้เป็นข้อสังเกตนิดหน่อยละกันนะครับ ในเรื่องของคุณภาพภาพที่ได้นะครับ ก็ถือว่ามีข้อสังเกตอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะครับสำหรับ Projector ตัวนี้ ซึ่งแน่นอนแหละว่ามันยังสู้ อาร์ ดี แปดสองแปด ไม่ได้นะในความคิดผมนะครับ แต่ด้วย rate ราคาที่ต่ำกว่าประมาณนึงเลยนะครับทำให้ Projector ตัวนี้เนี่ยยังมีความน่าสนใจอยู่มาก ๆ นะครับ เพราะใน rate ราคานี้นะครับคงไม่มี Full เอช ดี Android Projector ตัวไหนที่คุ้มค่าเท่ากับตัวนี้แล้วนะครับสำหรับ Owlenz SD ห้าร้อย ในวันนี้ผมก็ขอฝากประเด็นไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะสงสัยหรืออยากจะสอบถามประเด็นอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมกร GADGETuber ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ